แอบพากย์มังงะ พ่อครัวมนตราไฟและน้ำแข็ง อ่านได้ก่อนใครที่เพจ แปลมังงะตามสไตล์ สอง บี บี นะครับ ตอนที่ แปดสิบสาม กองทัพมังกรดิน เช้าตรู่วันต่อมากองทหารรับจ้างก็ออกเดินทางอีกครั้ง ในวันนี้ถึงจะสงบสุขแต่ความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นเมื่อวานนั้นก็ไม่ได้ลดน้อยลงแม้แต่น้อย พวกเขาต่างเฝ้าระวังเผื่อไว้กับทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ลงหลิง ยายเจ้าถึงโง่อย่างนี้ ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ทุกคนดูนั่นอะไรนะ มีศัตรูอยู่ข้างหน้าศัตรู มังกรดินหลังเหล็ก มันมีความสามารถในการป้องกันสูงมาก ไอ้เจ้านี่มาไร้ซึ่งสติปัญญา มันลงมาหรือว่าตั้งใจมานี่ เป็นแค่จิ้งเหลนกล้าดียังไงมาขวางทางพวกข้า ข้าจะทุบมันให้แหลกคามือเลยเจ้ามังกรนั่น เจอเข้ากับไดโนเสาร์ตัวเมียแล้วสิ คงพูดได้ว่า มันซวยซะจริง <laughs> ไหนดูซิว่า ใครจะสบประมาทกองทหารรับจ้างเหมันจันทราของพวกเราอีก แต่แค่มังกรดินหลังเหล็กตัวเดียวต่อให้มีสิบหรือหนึ่งร้อย ข้าก็จะหวดมันให้หมดทุกตัวเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยหุบปาก ให้ตายสิ เอ๋เราจะฆ่าให้หมดเลย ดูจำนวนพวกมันสิสถานการณ์นี้มันไม่ปกติแล้ว รีบถอยไป กันนักเวทซะ สู้อย่างฉลาดเท่าที่ทำได้และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่ไม่จำเป็นไปกันเถอะ พวกนักรบเตรียมสู้ระยะประชิดข้าจะสกัดพวกมัน ไม่ให้ใช้การโจมตีที่รุนแรงได้เองปุ้มปุ้มปุ้มอ้าวชาหายไปซะ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกมันก็แค่มังกรน้อยเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยช่วยเงียบสักทีเถอะ ทุกคนระวังพวกมันยังมีอีกมาก เฮ้ยให้ตายสิ นี่พวกเราบุกรุกรังของมันหรือเปล่าเนี่ย พวกมันกำลังมุ่งมาหาพวกเรา ข้าจัดการเอง วังวนวารี ลิงเอ๋อ รีบใช้ลูกที่สองภาษาเร็วเข้า ค่ะ ถ้าน้ำแข็งที่ทรงพลังเอ๋ย จงประสานจงกลับกลายเป็นน้ำแข็ง จากแม่น้ำเย็นเยือกโบราณจงกลับกลายเป็นน้ำแข็ง จากดวงจันทร์อันงดงามน้ำแข็งประสานน้ำแข็ง สมแล้วที่เป็นนักเวทตี้ตี้ประสานวังวนเข้าด้วยอะไรที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ลูกโลกประสานได้ผลสุดๆเลยช่างเป็นการรวมพลังที่ยอดเยี่ยม มังกรพวกนี้คงจะมี ได้มาก แต่นี่คงทำให้พวกมันบาดเจ็บพอสมควรแน่ ทุกคนตามข้ามาไปจัดการไอ้พวกมังกรนั่นกันเลย น้องเฟิ่งหนูจะไม่ไปกับเขาหรือ ข้าไม่ชอบเลือด แล้วอีกอย่างตอนนี้ ข้าไม่จำเป็นต้องทำอะไร มีตัวหนึ่งเหลืออยู่กำลังมาทางเรา นี่แหละคราวของข้า เนียนปิงใช้ตำราช่วยนางสิเดี๋ยวนางก็ตายหรอกถ้าสู้กับมันอย่างนั้น ไม่จำเป็นหรอกรอดูก่อนเถอะ เนียนปิงพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์หรอกเก็บแรงเอาไว้เถอะ ชิงชิงเหือตายซะ เอ๊ะเมื่อกี้นางบอกว่าไม่ชอบเลือดไม่ใช่เหรอ อืมนางไม่ชอบ ไม่เห็นเหรอ ไม่มีเลือดสักหยดโดนตัวนางเลย โอ้แข็งแกร่งสุดๆระวัง แย่แล้วชิงนี่ สาวแว่นเอาตัวมากันช่วยพระเอกหลงหลิง มีสุริยันติ หลิงเอ๋อหลิงเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไหม อย่าทำแบบนี้อีกนะ ข้าไม่เป็นไร ทำไมผึ่งพุ่งออกมาแบบนี้ ทำไมเจ้าถึงได้โง่ขนาดนี้ทำแบบนี้มันอันตรายเกินไปนะ มีเพียงแค่เวลาแบบนี้เท่านั้นสินะ ที่เจ้าจะมองข้า เนียนปิง ข้ามั่นกับ พี่ซีจิวแล้ว เขาแอบชอบข้ามาเป็นเวลานาน ความรู้สึกของเขานั้นข้าเข้าใจดี ขอโทษ เอ๊ะเนียนปิงเจ้าจะไปไหนกลับมานะ นี่พระเอกเสียใจไปแล้ว เปลวเพลิงที่ไม่มีวันมอดเอ๋ยจงลุกโชน เทพอัคคีผู้เกรียงไกรเอ๋ยโปรดอนุญาตให้ข้าได้ใช้หัตถ์ซ้ายของท่าน ขอเปลวเพลิงของท่านบังเกิดสู่โลกใบนี้ขจัดสิ่งเลวร้ายทั้งปวง ให้เพลิงนั้นลุกไหม้ส่องสว่างไปทั่วแผ่นดินทำลายทุกเขตแดนที่ขวางกั้นสุริยัน หัตถ์ซ้ายเทพอัคคีขจัดทุกสิ่งซะ ตายเกลี้ยง มังกรดินหลังเหล็ก ที่เหลืออยู่ทั้งหมดถูกเผาตายเกลี้ยงโดยเปลวเพลิงของเนียนปิง การโจมตีที่แสนสุดยอดนี้นำพาบทสรุปมาให้ เขาเป็นอะไรไปน่ะ ให้เขาสงบสติตามลำพังเถอะ ตอนนี้พักกันก่อนเถอะ พวกเจ้าต้องฟื้นฟูพลังปราณก่อน ดูแลผู้บาดเจ็บส่วนคนอื่นคอยเฝ้าระวัง อืม นี่ทำหน้าตาเศร้า ตกลงมันรักใครกันแน่เนี่ยพระเอก ลึกเข้าไปในภูเขาเทียนต้าน จงโฮ ใครบอกให้เจ้าเอามังกรหลังเหล็กไปโจมตีพวกมนุษย์กัน ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ข้าสัมผัสกลิ่นอายพวกมันไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะถูกฆ่าล้างฝูงไปแล้วก็ได้ ว่าไงนะ ทำไมมนุษย์พวกนั้นถึงได้แข็งแกร่งนัก เพื่อเข้ามาหาขุมทรัพย์ของท่านราชามังกร พวกมันคงแข็งแกร่งระดับหนึ่งไม่งั้นคงเข้ามาหุบเขาของเราไม่ได้ไกลขนาดนี้หรอก เตรียมตัวให้พร้อมถึงเวลาที่เราต้องออกไปต้อนรับแขกกันหน่อยแล้ว ท่านผู้อาวุโสข้าผิดไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามด้วยพลังเผ่าพันธุ์ข้า จะทำให้แน่ใจว่า มนุษย์พวกนั้นไม่มีวันรอดแน่ แม้ว่าพวกมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ไม่มีทางเทียบท่านราชันได้ ต่อกันตอนที่ แปดสิบสี่ มนุษย์มังกรไฟ เรามาถึงแล้ว ด้วยพลังงานความร้อนมหาศาลนี้ไม่ทำให้รู้สึกว่า เป็นฤดูหนาวเลยแฮะ ยังกับอยู่ในหน้าร้อนเลย นั่นมันถ้ำนี่นา บอกคนสี่คนให้คอยคุ้มกันทางเข้า ไว้แล้วให้คนอื่นคุ้มกันนักเวท พอเราเข้าถ้ำไปแล้ว เราต้องรีบลงมือนะ ไม่จำเป็น ชีวิตของพวกเจ้ามันมาถึงจุดจบแล้ว ราชันมังกรผู้ยิ่งใหญ่ของเรา อยู่ภายในถ้ำนี้ พวกเราไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปรบกวนการพักผ่อนของท่านราชันได้ ผู้โสพิทักษ์มังกรจินนี้ เอ๊ะ เจ้าคือผู้พิทักษ์มังกรงั้นเหรอ เราไม่ได้มาร้าย อะไรเจ้า ช่วยยกเว้นให้เราหน่อยได้ไหม ไม่มีทางโดยเฉพาะตอนนี้พวกเจ้ารู้แล้วว่าเราเป็นใคร นอกจากฆ่าตัวตายไปเองก็ต้องถูกพวกเราฆ่า จัดการฝังพวกมันซะยา ตัวหัวหน้าข้าจัดการเอง ประธานคารั่ว พาทุกคนเข้าไปในถ้ำซะ ข้าจะคุ้มกันตรงนี้ได้ง่ายกว่า ทุกคนบุกไปเลย ขนนกฟินิกซ์ฟาดฟันชึงชึง โดนหาที่ตายอยู่งั้นหรือ เออ อะไรกัน อีนูนี่ พลังปราณเหนือกว่าข้าเสียอีก ผู้โสจินคะ บอกคนของท่านกลับไปซะในตอน ที่ยังคุยกันได้ ข้ายังไม่ได้ฆ่าใครไป เพื่อที่จะไม่ได้เป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์อันทรงเกียรติของท่าน เราจะออกไปจากภูเขาแห่งนี้และปกปิดความลับของพวกท่านเอาไว้แค่นี้พอไหม ข้าไม่สน ต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับตระกูลฟีนิกซ์แต่ในเมื่อเจ้ารู้ถึงความผิดของเจ้าแล้วก็อย่ามาโทษหาที่หยาบคายก็แล้วกัน จินนำคนในเผ่าพันธุ์ออกมาต่อสู้กับกลุ่มทหารรับจ้าง แต่เฟิ่งหนูสามารถสกัดการขัดขวางของพวกเขาไว้ได้ มีจำนวนคนไม่น้อยที่ฝ่าบุกเข้าไปยังในถ้ำได้ ด้วยการใช้แบบแผนแนวป้องกัน เฟื่องหนูและนักรบคนอื่นๆ ที่อยู่ในปาก ทางเข้า เพื่อคอยคุ้มกันการโจมตีของจินินเอาไว้ ในขณะที่เนียนปิงกับนักเวทที่เหลือคอยมุ่งเน้นไปในการรักษาบาดแผลของผู้บาดเจ็บ ไม่ต้องห่วง บอกข้าข้าบอกไปแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่สายที่จะกลับไป ไม่มีใครมาทำร้ายเฟื่องหนูได้ อย่า จือชิงเจียน เขาเป็นอะไรนะ่ะ เขากลายเป็นนักรบบ้าเลือดไปแล้วใครก็ตามที่เลือกเป็นนักรบบ้าเลือดจะได้พลังอันมหาศาลแต่ในขณะเดียวกันก็จะลดสติสัมปชัญญะลงด้วย จริงเอ๊ะ ดูเหมือนยังมีศัตรูอยู่อีกนะ ขอบคุณค่ะแต่ทำไมถึงช่วยข้าล่ะ เนียนปิงขอให้ข้ามาคุ้มครองเจ้า เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก ถ้าอยากจะขอบคุณแล้วก็ไปขอบคุณเนียนปิงเถอะ อย่าประมาทที่นี่อาจจะมีศัตรูอีก ขอบคุณข้าจะระวัง หลังจากพักเป็นระยะเวลาสั้นๆเฟื่องหนูกลับสู่สนามรบ แต่แล้วก็ลงเอยโดยการถูกปิดล้อม จนหนีไปจากคนของจินหนีไม่ได้ อืมตราบใดที่ ข้าฆ่านักเวทข้างหลังนั้นได้ข้าก็จัดการที่เหลือได้โดยง่าย ข้าสังหรณ์แปลกๆ ไปเลยชิง อะไรกัน หยุดไอ้นั่นไว้ พวกเราหยุดไม่ไหว วิ่งเร็วเนียนปิงไม่นะ ถ้าเกิดไอ้นั่นโดนข้าข้าตายแน่ๆ เน่นปิงนั้นอยากที่จะขยับตัว แต่แรงกดดันจากพลังปราณของลูกศรจินนั้นรุนแรงเกินกว่าจนร่างกายของเขาจะสั่น จะขยับไปได้ ไม่นะ เอื้อ ชี้ตายซะ โดนเสียบ เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกเจ็บเลย เกิดอะไรขึ้นกันนะ เอื้อ <coughs> ขอบคุณพระเจ้าที่เจ้าไม่เป็นอะไร หืม ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วเสื้อที่ข้าให้เจ้าล่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่สวมมันล่ะ ไม่เห็นต้องทำตัวเหินห่างขนาดนั้นก็ได้ ไม่สิ ไม่ใช่ เพราะพวกมัน ข้าจะฆ่าพวกมัน ข้าจะใช้ชีวิตของข้าเป็นการตอบแทนเพื่อสาปมัน นิงเอ๋อ เยเด็กโง่ หากคำสาปนั้นจะเป็นต้องใช้จริงๆ คนที่ควรจะใช้มันก็ต้องเป็นข้าไม่ใช่เจ้าหรอก ส่วนเรื่องเสื้อเกราะ ข้าขอให้เฟื่องหนูเอาไปคืนให้แก่เจ้า ข้าจำเป็นต้องให้แน่ใจว่าเจ้าจะปลอดภัย เพราะข้าสัญญากับอาจารย์ไว้แล้ว ว่าจะปกป้องเจ้าเพื่อให้เจ้าปลอดภัย <laughs> ไม่นะ ไม่ ชิง นี่นางเอกมา ไม่มีใครที่จะทำลายเนตรปิงได้ ปีกเพลิงฟีนิกซ์ชิง อย่างเท่ ตายซะ เอ๊ะ เฟื่องหนู จากแรงระเบิดวิชาของเฟื่องหนู กองฐานรับจ้างได้ใช้มันเพื่อปกปิดตัวเอง และถอยทัพหนีเข้าไปในถ้ำ เผ่ามนุษย์มังกรนั้นดูเหมือนจะหวาดกลัวต่อถ้ำและไม่ได้พยายามที่จะไล่ตามพวกเขาเลย พวกกองทัพทหารจึงตัดสินใจพักในจุดที่ลึกเข้าไปของถ้ำ ระวังด้วยนะ <laughs> ข้าขอโทษทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง เพราะข้าดึงดันก็เลยทำเอาทุกคนต้องมาติดอยู่ที่นี่ ถ้าข้าฟังคำแนะนำของเจ้าแต่แรก แล้วยอมแพ้ไปซะ ข้าไม่ควรที่จะดึงพวกเจ้ามาเกี่ยวด้วยเลย ไม่ต้องรู้สึกผิดไปหรอก คนที่ติดอยู่ที่นี่ก็มีแต่พวกเจ้าเท่านั้น ด้วยวิชาของข้า ข้าสามารถพาเน่นปิงหนีไปตอนนี้ก็ได้ เฟิ่งหนู พาหนิงเอ๋อไปจากที่นี่ ไม่นะ ข้าไม่อยากไป ข้าไม่ไปไหน ข้าจะอยู่ข้างๆเจ้า นิ่งเอ๋อ อย่าเอาแต่ใจนักเลย ไม่มีใครอยากตายหรอก ข้าจะต้องทำในสิ่งที่ข้ารับปากไว้กับอาจารย์ หลงจือ ยิ่งไปกว่านั้น สภาพข้า ข้าเสียแขนขวาไป ถึงแม้บาดแผลจะหายดี ข้าก็คงทำอาหารด้วยแขนขวาไม่ได้ หรือแม้แต่ใช้แขนขวาเพื่อร่ายเวทมนต์ ชีวิตนี้ ไม่ค่อยมีค่าอะไรอีกต่อไปแล้ว เอ้า พระเอกแขนขาด จะจบอย่างนี้หรือ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม